ช่วงนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ใส่นี่คนขอตะปาค่อยมาเลยนี่ข่อยเสียงแหบเบิดแล้วนี่
เออ
<laughs> ข่อยบ่ได้แหบข่อยร้องประมาณยี่สิบกว่าเพลงนี่ข่อยบ่ได้แหบย้อนเพลงไหนละข่อยแหบย้อนค่อยเนี่ยล่ะนี่
<laughs> โอ้ยฮะ
ปาข่อยมาเลยปาข่อยมาเลยอายใจบ่ใจบ่รับรับรอรอน้องละว่ามาละเชิญอย่ามาพอสอนมันละบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปาข่อยพี่มาเลยทาสีทาสีสีทาสีทาสีทาเด้ออายเอ้ยฝ้าวไปป่าคอย มา น้ำหยังล่ะคุณพี่
น้ำ น้ำอัน
น้ำผลไม้บ่
ชาอัน
น้ำผลไม้สกัดเย็นแยกกาก
หุย
นี่ น้ำผลไม้สกัดเย็นเอามาแต่ไหนล่ะ
สีคือยังชาเลยคุณ
ชาอะไรคะ
เหมือนแบบชามะนาวชา
โอ้ชามะนาวชามะนาวมันเมาไหมล่ะชามะนาวนะ
เมาไหมล่ะ
เอากรึบกรึบผู้สาวกรึบหนึ่งสองสามกรึบ
อุ้ยบ่ต้องอายนะครับบ่ต้องอาย
นี่ ชาอย่างคือมีอ่าน้ำ
อุ้ย มีแห้งนะ
<laughs> เนาะเป็นบ่นี่ขันกินชาแล้วมีแห้งข่อยว่าต้องเอาผัวก็ได้ตัว
เออ ว้าย มึงก็ว่าไปเนาะ
มันคนเรามีแห้งเนาะ
คนเรามีแห้ง
ที่รักขอเพลงไหมคะ ฮะ โวโว
วอดจังได้เพิ่นมาทั้งหลังพุ่น
นี่ ต้นฉบับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อข่อยลงแล้วต้นฉบับคืนข่อยจะไปว่อนอยู่ทั้งหนาเนี่ยแหละข่อยจะไปเต้นหนาห้าน
<laughs>
ครับ ป๋าโคยอะป๋าโคย เอา
ปลาค่อยจังใด
คือเว้าดีแต่ป๋าโคยปะนะแม่ ป๋าโคยยังไงมีแต่ป๋าเมีย
เออ
ข่อยว่าท่านรุดพ้นอยู่บอกป๋าโคยนี่เอามาลอยหนึ่ง
เอาให้เพิ่นจักท่อนหนึ่งครับท่อนท่อน
ฮะ เอาป๋าโคยนะ
ท่อนสหุก
ครับครับคุณเบกข่อยลองตามงบเด้
ตามงบเลย
ให้มาลอยหนึ่งข่อยลองตามงบ
เออ
ป๋าโคยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว กูกูว่าเดี๋ยวตัว
<laughs> เอาลอยเดียวลอยเดียวเรื่องดนตรีไม่ได้นะ
เอาดนตรีไม่เออดนตรีไม่ต้องดนตรีไม่ต้อง
ได้ร้องสดนะ ป๋าคุยมาเลยป๋าคุยมาป๋าคุยมาเลย ป๋าคุยมาเลยคุยมาเลยคุยมาเลย
ลอยหนึ่งได้สำเนีย
ร้อยเดียวร้อยเดียว
มี
นี่
จบเพลงสิบหก
อันอ่าได้อ่ะได้อีกร้อยหนึ่งมันจะเพิ่มเลเวลขึ้น
เพิ่มเลเวลอีก
ดนตรียังไม่ได้นะดนตรียังไม่ได้
ยัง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 
ยังไม่ได้ได้เครื่องเป่า
ได้เครื่องเป่า
ได้เครื่องเป่า
เอาแต่เครื่องเป่า
ได้แต่เครื่องเป่า
มาอาจารย์
อาจารย์เป่า เป่า เป่า
<laughs>
อ่า อ่าอาจารย์อาจารย์เอาไหมเป่าหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ปาคอย
อย่าหัวหลอกเพลง
ปาคอยมาเลยคอยมาเลยคอยมาเลยคอย
ได้ทำเนี่ย
สองร้อยแต่แต่แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ถ้าได้ห้าร้อยเนี่ย
จังไหน
มันจะได้แบบฟูแบน
ผู้แบนเลย
อีหลี
โอ้
มีอีกจักสามร้อยบอก
<laughs> ว้าย
อ่า
กูว่านักหลอกหลอกหลอดเงินเนี่ยเนี่ย
อีกจักสามร้อย สามร้อยคนจะได้ลองฟูแบนออกมาก่อนยี่สิบบาทนี่คุณพี่ ครับ
โอ้
ครับ ผัวมา
ผัวผัวมา
ผัวไม่มีผัวนะโสดนะผัวมาแต่ไหน
เออ คนโสดสิมีผัวเด็กไหน
โอ้ ขอเพลงบอกคุณพี่เอามายี่สิบบาทที่ร้องไง เอาเจ้าให้ยี่สิบผมก็ลองยี่สิบแล้วเนาะ ก็จะมาเอาเปรียบข่อยว่าใดเด้
เออ
นี่ยี่สิบบาทผัวมา จบแล้วเอา เอามา
ยี่สิบบาทสิไม่ได้หายใจใช่ไหมสิบอก
เนี่ย ป๋าคอย ป๋าคอยก็สั่นคนรถให้เอามาอีกร้อยหนึ่งข่อยจะลองฟู่แบนให้
เออ เมียมึงบัดเนี่ย
นี่
ขอบคุณสมรบสมทบค่าเหล้าพวกเรานะครับ
เดี๋ยว ขออนุญาตอ่าอ่าทางนี้ให้มาอีกเท่าไหร่นะครับลูกสี่สิบบาทสี่สิบบาทเอาสมทบทุนครับจับมืออย่างเดียวขอบคุณครับ
เออสั่งน้อง
เอา คอย คอยจีได้บ่นี่ร้อยหนึ่งเดี๋ยวคอยจีร้องป๋าค่อยละเด้ คอยจีได้บ่ เขาร้องก่อนแล้วเขาจะให้อีกร้อยหนึ่งแล้วแม่
ฮะ
นุชคุณแม่จะไม่โกหกหนูใช่ไหมหนูร้องปุ๊บแม่จะจ่ายหนูใช่ไหม
ไม่โกหกหรอก
เอามายื่นหมูยื่นแมวคนละห้าสิบบาทก่อนเนาะ
เอา
นี่คอยลดราคาให้เราเอี้ยอีกร้อยหนึ่งคอยจะร้องให้แบบฟู่แบนมาก อ่ะโคยแน่นอนโคยแน่นอน
คือสิมักคักเนาะ
ละ โคยแน่นอนเราเป็นคนชอบโคยอยู่แล้ว
ขั้นมักปานนักนอนกอดอยู่บ้านบุญ
อ่ะ คนเฮามันต้องทำมาหากินอาจารย์ขอฟูแบน ปลาคอยมาเลยปลาคอยมาเลยอายใจบ้าใจบ้ารับรับรอรอน้องละว่ามันละเชยอย่ามาฟอสอนมันละบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปลาคอยพี่มาเลยทาสีทาสีสีทาสีทาสีทาเด้ออายเอ้ยฝ้าเอาไปป่าคอย มา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พอนอนรับพอนอนรับพอได้จับได้ใบกับพ่อแล้ว
เอา นี่ ข่อยบอกเลยนะว่าช่วงนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ใส่นี่คนขอตะป๋าข่อยมาเลยนี่ข่อยเสียงแหบเบิดแล้วนี่
อ่า เออ
<laughs> ข่อยบ่ได้แหบข่อยร้องประมาณยี่สิบกว่าเพลงนี่ข่อยบ่ได้แหบย้อนเพลงไหนละข่อยแหบย้อนข่อยเนี่ยล่ะนี่
<laughs> โอ้ยหามึงเลย
นี่ล่ะคุณพี่สามร้อยบาทมันใส่พลังงานหลายตัว
เออ
แหนหันเพลงป๋าข่อยมาเลยนี่
มันเป็นยังไงล่ะเป็นยังไง
เอามันต้องเน้นได้คำว่าข่อยนี่มันร้องธรรมดาบ่ได้เด้ แต่ว่าถ้าคุณพี่ขอเป็นขอเป็นเพลงแบบผู้ชายในฝัน
โอ้ย
เออมันก็จะเป็นแบบตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายมันก็จะแบบมันก็จะแบบว่าเบาๆร้องได้ทั้งเพลงแต่ถ้าป๋าคอยมันนี่มันใส่อารมณ์มากนะคะ
เออ มันแบบไหนมันใส่พลังขนาดนั้นเลยบ่
มันใส่พลังแต่หัวนิ้วโปรตีนผมขึ้นมาพี่
ปาด
เนี่ยคอยเก่งใส่คักแด้
ไปว่าคุยนี่พลังหลายดินี่
สุดๆ มันยังก่อคุณพี่
ฮะ
ฮะดองดอง ดองดองเหรอ โย่ ข่อยลืมเหรอดองดองเหรอข่อยลืมเนื้อเพลงแล้วมันวางแต่